สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาคู่ดึกประจำวันเสาร์นะครับ นาโปลีเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ มาดูกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงในวันนี้ฝั่งนาโปลีมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอเล็กซ์เมเร่กองหลัง สี่ คนควนเจซุส อาเมียรามานี มาติอัส โอลิเวร่า จิวานี่ ดิลอเรนโซ กองกลาง สาม คน สตานิสลาฟ ลูบอตกา เปียตอร์ ซิลินสกี้ แซมโบ แองกวิซ่าส่วนสามประสานในเกมรุกมีควีชา ควารัชเคเลีย มาติโอ โปลิตาโน และวิกเตอร์ โอชิเมน ส่วนทางฝั่งของลาซิโอมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกัน ผู้รักษาประตู อีวาน โพรเวเดล กองหลัง สี่ คน อเลสซิโอ โรแมนโยลี นิโคโล คาซาเล่ เอลเซทีไซ อดัม มารูซิช กองกลาง สาม คน ดานิโล คาตันดี ลุยส์ อัลเบโต ไดจิ คามาดะ ส่วนสามประสานในเกมรุกมีมัตเตีย ซากันยี ฟิลิเป้ แอนเดอร์สัน และชิโร่ อิมโมบิเล่ สำหรับรูปเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นครึ่งที่นาโปลีเนี่ยครองบอลขึงบุกใส่ลาซิโอได้ทั้งครึ่งเลยนะครับ โดยก็มีจังหวะที่น่าสนใจเป็นนาทีที่สองนะครับ ที่นาโปลีได้ทักทายอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นควารัชเคเลียยิงฉลับกองหลังออกนะครับ แล้วก็มีโอกาสเซลินสกี้ได้ยิงฟรีคิกนาทีที่สิบสองอีกครั้งนะครับ ก็เป็นโพเวเดลที่ช่วยเซฟในจังหวะแรกไปนะครับ จากนั้นนาทียี่สิบเนี่ยก็มีจังหวะที่จังหวะควีชาควารัชเคเลียนะครับ มีโอกาสได้ยิงเหมือนกันจังหวะนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โพเวเดลต้องโชว์เซฟอีกรอบเป็นจังหวะที่สองในเกมวันนี้นะครับ จังหวะนี้เนี่ยถือว่าเป็นการโชว์ซูเปอร์เซฟเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นลูกที่ยากมากๆนะครับ ที่ควารัชเคเลียยิงไปจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจังหวะก็มีนาทียี่สิบแปดอีกนะครับ เป็นจังหวะที่โอชิเมนเนี่ยมีโอกาสได้ยิงแต่โพเวเดลก็เซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกนี้แต่โชคดีไปที่เป็นล้ำหน้า ถ้าไม่งั้นโพเวเดลก็ได้ไปอีกเซฟหนึ่งนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ย นาโปลีที่บุกอยู่ตั้งนานนะครับ กลายเป็นว่าผ่านครึ่งชั่วโมงแรกก็เนี่ยลาซิโอขึ้นมาครั้งเดียวในนาทีที่สามสิบ แล้วก็เป็นประตูเลยนะครับ ในเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ฟิลิเป้แอนเดอร์สันได้ขึ้นมาในจังหวะนี้นะครับ ก็มีจังหวะได้เปิดให้กับลุยส์อัลเบโตมีได้ไขว้บอลในจังหวะนี้เข้าไปเลยครับ เป็นจังหวะสุดสวยเลย ลาซิโอมาบุกนำนาโปลีไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสแรกของเกมสำหรับลาซิโอในครึ่งแรกด้วยนะครับ ก็มานำได้เลยสำหรับลาซิโอ ก็ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยนาโปลีก็มาตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะครับนาทีที่สามสิบสอง เป็นจังหวะที่บอลทุ่มเข้ามานะครับ จากทางฝั่งขวาเนี่ยบอลทุ่มขุกขิกไปมานะครับ แล้วก็มาเข้าทางของเปียตอร์ซิลินสกี้นะครับ ยิงไกลฉลับเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าตีเสมอได้อย่างทันควันเลยสำหรับทางฝั่งนาโปลีเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าในนาทีที่สามสิบแปด นาโปลีมีโอกาสจะแซงด้วยเป็นจังหวะสวนกลับนะครับ ควารัชเคเลียเนี่ยมีการทำเล่นชิ่งกับโอชิเมนนะครับ แต่ก็โอซิเมนเนี่ยหลุดเข้าไปยิงบทเสาออกไปนะครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายมากจังหวะนี้ แล้วก็มีจังหวะนาทีที่สี่สิบสามอีกนะครับ ที่โรบอตก้าหลุดมาแล้วก็ปาดเข้าในแต่ก็ติดบล็อกไปในจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่จบไปอย่างเดือดๆหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ลาซิโอถือว่าแก้เกมกันมาใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเกมรุกของนาโปลีที่มีโอกาสยิงมากมายในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยค่อนข้างลดน้อยลงไปและแทบจะไม่มีโอกาสเลยในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ซึ่งลาซิโอลงมาเล่นครึ่งหลังได้หกนาทีก็มายิงแซงนำเป็นสองประตูหนึ่งได้นะครับในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดจากจังหวะที่ฟิลิเป้แอนเดอร์สันเนี่ยขึ้นบอลมาทางฝั่งขวานะครับจังหวะนี้เขาก็ไหลเข้าในมาเป็นหลุยส์อัลเบโตข้ามหลอกให้ในจังหวะนี้บอลมาถึงไดจิคามาดะยิงเข้าไปตุงตะข่ายในจังหวะนี้นะครับทำให้ลาซิโอพลิกแซงในค่ำคืนนี้เป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากเล่นได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงของเกมแล้วเนี่ยเกมรุกของนาโปลีก็ถือว่าค่อนข้างจะตันพอสมควรนะครับโอกาสก็น้อยกว่าครึ่งแรกอย่างที่บอกไปนะครับก็เลยมีการเปลี่ยนตัวกันนะครับก็ในนาทีที่หกสิบห้าเนี่ยฝั่งนาโปลีก็มีการเปลี่ยนตัวมาติโอลุยกับลาสปาโดลี่ลงมาแทนควีชาควารัชเคเลียกับมาติอัสโอลิเวล่านะครับส่วนทางฝั่งลาซิโอเนี่ยก็เปลี่ยนไดจิคามาดะออกแล้วก็ส่งมาติโอเกนดูซี่นักเตะใหม่ลงประเดิมสนามนะครับซึ่งก็ถือว่าเกมของลาซิโอเนี่ยลงมาเกนดูซี่สัมผัสแรกเนี่ยก็ถือว่าลงมาจ่าย killer pass ให้กับมาเตียสกันยี่เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าบอลยิงเข้าไปด้วยในนาทีที่หกสิบหกนะครับนาทีเดียวเท่านั้นที่เกนดูซี่ลงมาแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โชคร้ายไปจังหวะนี้เป็นจังหวะล้ำหน้านะครับก็อดได้ประตูไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจังหวะนาทีที่เจ็ดสิบก็มีจังหวะที่ลาซิโอยิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเป็นจังหวะที่หลุยส์อัลเบโตเนี่ยเลาะแดนกลางมานะครับก่อนที่จะไหลให้กับมาติโอเกนดูซี่เนี่ยตั้งป้อมยิงบริเวณหัวกะโหลกนะครับแต่ก็เป็นจังหวะที่โชคร้ายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นจังหวะล้ำหน้าไปอีกครั้งนะครับเรียกได้ว่าห้านาทีนี้เนี่ยลาซิโอล้ำหน้าไปถึงสองครั้งเลยจากสกันยี่ที่ล้ำทั้งสองลูกเลยนะครับซึ่งถือว่าโชคร้ายแล้วก็ timing เนี่ยไม่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าพอมี วี เอ อาร์ ย้อนหลังเนี่ยก็ดูให้เห็นว่าล้ำจริงๆนะครับสำหรับมัตเตียสกันยี่หลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวแล้วทีมของนาโปลีก็ยังไม่ค่อยจะดีขึ้นนะครับก็เลยมีการทยอยเปลี่ยนพวกเจสเปอร์ลินสตอมลงไปถึงจิโอนี่ซิเมโอเน่ลงมานะครับเพื่อโหมลาซิโอในช่วงท้ายเกม ก็ถือว่าสุดท้ายแล้วนาโปลีก็ยิงสกอร์เพิ่มไม่ได้นะครับโอกาสมีก็จริงแต่ถือว่าแทบไม่ได้เซฟเลยสำหรับฝั่งอีวานโพวิเดลนะครับก็ถือว่าจบเกมไปเป็นนาโปลีเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไปหนึ่งประตูต่อสองแบบค่อนข้างกระช็อกไปพอสมควรนะครับในวันนี้สำหรับประเด็นที่น่าสนใจในเกมวันนี้นะครับมาที่ฝั่งลาซิโอผู้ชนะในวันนี้กันก่อนก็มาที่ฟอร์มการเล่นของผู้เล่นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับคนแรกก็เป็นไดจิคามาดะนะครับสำหรับไดจิคามาดะในเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเขามีหนึ่งประตูนะครับเป็นการปลดล็อกให้ทีมได้ในวันนี้นะครับเพื่อแซงสองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าถ้าตัดเรื่องการยิงประตูออกไปในบทบาทของเขาเนี่ยจะเล่นเกมรับเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่าในบรรดาแผงกลางของลาซิโอเนี่ยบทบาทเขาน่าจะน้อยที่สุดแล้วนะครับซึ่งก็การส่งเกนดูซี่ลงมาเนี่ยบทบาทของเกนดูซี่ดูจะมีความน่ากลัวและอันตรายมากกว่าซะอีกนะครับในมุมมองของผมก็ถือว่าเกนดูซี่เนี่ยดูจะมีความดึงช้าดึงเบาได้ดีกว่าคามาดะนะครับซึ่งส่วนตัวมองว่าคามาดะน่าจะเล่นเป็นในคล้ายๆในลักษณะของตัวบนน่าจะดีกว่านะครับเป็นสามประสานเกมลุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ซารี่ก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับว่าจะใช้เขาตรงไหนดีสำหรับคามาดะในเกมต่อๆไป แต่สามเกมที่ผ่านมาจากการที่ผมตามข่าวมาแล้วก็ให้เห็นจริงในเกมวันนี้นะครับผมว่าการที่เขาเล่นเป็นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสียของสำหรับเขาพอสมควรนะครับบทบาทเขาก็ดูจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ด้วยในการเล่นตรงกองกลางเป็นประมาณเบอร์แปดกับกึ่งกึ่งเบอร์หกนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นอย่างฟิลิเป้ แอนเดอร์สันในวันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีถึงสองแอสซิสต์แล้วก็ถึงแม้มีจังหวะในการขึ้นมาทำเกมบุกน้อยแต่การขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าเป็นการบุกที่มีคุณภาพมากๆนะครับสำหรับฟิลิเป้ แอนเดอร์สันในเกมวันนี้ซึ่งก็ถือว่าถ้าเป็นเกมอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คมอย่างวันนี้ก็ได้ในการจ่ายบอลหรือว่าจังหวะเลือกจะยิงหรือจะจ่ายเนี่ยเขาจะมักจะเลือกไม่ได้ดีนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าวันนี้เขาทำได้ดีเลยสำหรับแอนเดอร์สันนะครับส่วนผู้เล่นอย่างอีวานโพเวเดลวันนี้ก็ถือว่าช่วยเซฟสำคัญไว้ในช่วงครึ่งเวลาแรกได้ดีมากๆนะครับก็ถือว่าฟอร์มในช่วงของเกมฤดูกาลที่แล้วของเขาเนี่ยที่เป็นประตูที่ดีอันดับต้นๆของกัลโช่เนี่ยก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับหลังที่สองเกมแรกเนี่ยลาซิโอถือว่าออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่ามาปลดล็อกได้ในเกมใหญ่อย่างนี้ถือว่าเรียกความมั่นใจได้ดีเลยก่อนปิดเบรกทีมชาติไปสำหรับฝั่งของลาซิโอนะครับมาที่ฝั่งของนาโปลีกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เกมรุกของพวกเขาโดนจับตายเลยก็ว่าได้นะครับฟอร์มของทั้งควีชาวคอรัชเคเลียเราไปถึงวิกเตอร์โอชิเมนเนี่ยครึ่งแรกยังพอมีโอกาสอยู่บ้างนะครับแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสมีที่ยิงกระจะให้โพเวเดลได้เซฟเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับโดยเฉพาะควารัชเคเลียเนี่ยครึ่งหลังเล่นได้สักพักหนึ่งก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ฟอร์มไม่ดีจริงสำหรับทั้งสองคนนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าโดนจับทางได้อย่างนี้บ่อยๆก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่าช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็จะมีช่วงลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับทำให้เขาแผ่วไปนะครับแล้วก็โชคดีที่ช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาตุนแต้มไว้ได้เยอะนะครับซึ่งปีนี้ก็ต้องมาดูกันละครับว่าปีที่สองสำหรับควิชาคอรัชเคเลียแล้วก็การเล่นของโอชิเมนน่ะจะโดนจับทางได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ออกมาค่อนข้างช็อกเลยนะครับเพราะว่านาโปลีเนี่ยก็ถือว่าชนะมาสองเกมรวดส่วนลาซิโอเนี่ยแพ้มาสองเกมรวดฟอร์มค่อนข้างจะสวนทางกันเลยแต่กลับกลายเป็นว่าลาซิโอมาบุกชนะนาโปลีได้ถึงบ้านเลยนะครับ ก็ถือว่ากัลโช่เซเรียอาเนี่ยมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ถือว่ามีหนทางอีกยาวไกลให้ติดตามกันนะครับใครจะทำได้ดีกว่ากันในปีนี้นะครับอาจจะมีอินเตอร์มิลานเอซีมิลานอีกก็ได้นะครับที่จะเข้ามาสอดแทรกกับนาโปลีในปีนี้ก็ต้องดูกันยาวๆหรอกครับก็จะมีการพูดคุยหลังเกมติดตามกันเป็นระยะไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ